ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดรับ3ครับน้องก้าวครับ ครับระบบเป็นไงบ้างครับทุกคนภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าครับช่วยพิมพ์มาบอกหน่อยครับ ครับเปิดเอ็นแรกครับหรือล่างแรกครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดรับ3ครับน้องก้าวครับ มาดูครับนี่ครับบางบานครับจาก ทุ่งบางบานครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ9ก็9ครับบางบานไม่กลัวครับ น้องก้าวยกมาอีกหนึ่งใบตีติดรับ4ครับทุกคนเอาครับ แต่ลูกในมือเป็นรองเยอะครับบางบานนี่น่าจะเหลืออยู่4ใบในมือครับ ช่างนิรันดร์น่าจะเหลืออยู่แค่1ใบที่น้องออโต้ครับนี่ครับเปลี่ยนทุกลูกครับบางบานฮะ ครับออโต้เข้าวงมาครับลูกนี้ครับ จะตีตัดแต้มหรือเปล่าครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับเอาครับเก็บ5คะแนนไปได้ครับ แต่ดูบางบานครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เสีย2คะแนนอยู่ครับ โอ้โหครับยังไม่เปลี่ยนครับเสีย2แต้มอยู่ครับ เอาครับช่างนิรันดร์เก็บไป2คะแนนครับ
ไอ้มือตีน้องชินใช่ไหม น้องอะไร มือวางอะเติ้ลมือตีชื่ออะไร ฮะ ปัน
ครับมาชมกันต่อครับ เอาครับน้องปันครับ เป็นมือตีของโรงเรียนบางบานครับนะฮะ โอ้โหแก่นมาอยู่หัวสนามนู่นเลยครับ ส่งน้องเต้นมาวางครับลูกนี้ครับ บางบานลูกนี้ครับ เปลี่ยนครับ น้องออโต้ก็โตเป็นหนุ่มแล้วครับตอนนี้ครับนะครับได้ไปทำการศึกษาอยู่โรงเรียนเทศบาล4สิงห์บุรีครับนะครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ ไม่ได้กินง่ายๆครับบางบานนี่บอกเลยฮะ เปลี่ยนหรือยังครับลูกนี้ครับ บางบานครับก็ นะครับมีโค้ชนะครับหรือคุณครูครับนะฮะ ที่มาทำเปตองครับ โอ้โหลูกนี้ครับ น้องเติ้ลครับตกน้ำครับ ลูกที่สองยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โห แรงไปครับน้องเติ้ลครับ ลูกนี้จะคุมโซนให้ได้ครับใบสุดท้ายของเรียงบางบานครับ ครับเราขอขอบคุณครับเทศบาลนครศรีอยุธยาครับนะครับว่าที่ร้อยตรีสมทรงสัพพโกศลกุลครับ ครับนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยาครับ ดูลูกนี้ครับ น้องปันขึ้นมาเปลี่ยนฮะ มาดูก้าวครับสุพรรณบุรีครับจะตีลูกนี้ครับ น้องก้าวสุพรรณครับยกขึ้นมาลูกนี้เป้าออกเก็บ2คะแนนไปได้ครับ ยังแม่นเหมือนเดิมครับน้องก้าวนี่ฮะ นี่ครับดีกรีนะครับแชมป์โลกครับ2รุ่นนะครับประเภท shooting นะครับ แล้วก็ประเภททีม3คนนะครับเยาวชนครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการย้ายมาอยู่โรงเรียนเทศบาล4สิงห์บุรีครับ ครับการนำทีมของโค้ชอุ้มนะครับโค้ชอุ้ม นะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีทุกคนเลยครับนะครับ ออโต้เปิดมาลูกนี้ครับอยู่โซนห่างๆครับ สวัสดีคนดูด้วยครับนะครับ ครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับนะครับ ครับวันนี้ทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับประเภทเยาวชนก็นะครับเยอะเลยทีเดียวครับนะฮะ แล้วก็มีนักเปตองครับ หน้าใหม่ๆสายเลือดใหม่ๆนะครับ มาเล่นรายการนี้ครับเยอะครับ นะก็ถือว่าโอ้โห ลูกนี้ลากเป้าตกน้ำไปเลยครับน้องปันครับ น้องเต้นครับนะฮะ สกอร์ขึ้นเป็น4-0ครับขอโทษครับทุกคน ครับใครที่เข้ามาแล้วก็นะครับ แจ้งด้วยครับภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าครับนะฮะ ครับใครเป็น FC ใครก็ นะครับ เชียร์กันเอาเองครับนะฮะ ออโต้ยกขึ้นมาลูก นี้ครับอยู่ในโซนครับ ครับคู่แรกก็นะฮะก็น้องๆก็ยังไม่ได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ ครับนี่ก็ดูนักกีฬาหน้าใหม่ๆบ้างครับนะครับออกเพจเปตองชาติไทยครั้งแรกก็จะตื่นเต้นหน่อยนะครับ ขอบคุณพี่จิ๋มครับนะครับภาพเสียงชัดเจนครับนี่เป็น FC ตัวยงเพจเปตองชาติไทยครับนะครับคุณแม่น้องเนยนะครับ น้องเติ้ลยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับ นี่ครับ ครับขอบคุณพี่นำด้วยครับสวัสดีครับพี่นำครับนะครับวันนี้ก็เป็นนะครับ ครับท่านพระเดชพระคุณท่านนะครับ พุทธวัจนาภรณ์นะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดธาตุทองนะครับได้มอบเงินให้เพจเปตองชาติไทยไว้นะครับ จากครั้งแรกนะครับค่าสมัครนะครับ วันนี้น้องโจ้กับพี่การเปตองชาติไทยก็นะครับนำเงินที่ท่านมอบไว้ให้นะครับจากค่าสมัครทั่วไปครั้งที่แล้วครับมาจัดการแข่งขันครั้งนี้ให้นะครับ โอ้โหลูกนี้ไปลั่นตัวเองออกครับน้องก้าวครับยังไม่เปลี่ยนครับ นะครับก็มีพี่นำนะครับ ว่า ความดีไม่มีวันตายนะครับพี่นำชัยนะครับก็ให้การสนับสนุนครับ หลุดครับลูกนี้ครับออโต้ครับ แรงไปเยอะเลยฮะ ต้องปรับแสงให้ออโต้หน่อยฮะออโต้ในตัวขาวมากครับนะครับ เอาครับรอแล้วครับออโต้ ยกขึ้นมา ลูกนี้ครับเปลี่ยนครับ เดี๋ยวมาดูน้องปันครับจะตีลูกนี้ครับ ของดีบางบานครับนี่ฮะ ครับไม่เป็นไรครับพี่นำครับในกราบนะครับฝากกราบท่าน นะครับ หลวงพ่อด้วยนะครับพระเดชพระคุณท่านนะครับ พุทธวัฒนาภรณ์นะครับ ขอบคุณแทนเด็กๆเยาวชนด้วยนะครับพี่นำครับฝากกราบเรียนพระคุณท่านด้วยนะครับ นะครับวันนี้ก็เล่นเปตองฟรีเหมือนเดิมครับไอติมไอศครีมก็จัด เต็มให้เหมือนเดิมครับน้ำดื่มครับ นะครับ มาเล่นรายการที่บึงพระรามนี่ครับไม่ต้องมีเงินนะครับเข้ามาเล่นได้นะครับ ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระโค้ชนะครับโค้ชผู้ทำทีมนะครับ นะฮะ ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โห ดูครับบางบานดวงดีเหลือเกินครับ นะครับก็ ตอนนี้ดูเพจเปตองไทยครับตอนบ่ายไปดูน้องทิเบตครับน่าจะเป็นรายการของอบทหรือเปล่าครับทางภาคตะวันออกนะครับ เสียดายครับน้องทิเบตนี่ก็ ถือว่าเป็นเยาวชนที่น่าจับตามองครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวพี่การจะชวนมาเล่นครับ นะครับเพจเปตองชาติไทยครับน้องทิเบตนี่เคยถ่ายไปแล้วครับเด็กหนุ่มน้อยจาก ภาคตะวันออกครับ น่าจะเป็นระยองนะครับน้องทิเบตเนี่ยฮะ ครับนาพจน์แอคคาเดมี่ครับนะครับ ใครได้แต้มครับเอาครับบางบานได้เถียงบ้างครับเก็บ1คะแนนครับ สกอร์เริ่มเป็น1-4ครับช่างนิรันดร์ขึ้นนำอยู่ครับ นะครับน้องทิเบตจากระยองครับใครมี TikTok ครับน้องทิเบตก็ไปดูได้นะครับพี่การก็ติดตามอยู่นะครับ ตัวนิดเดียวครับแต่ตีแม่นมากครับน้องทิเบตนี่นะฮะ ครับนาพจน์แอคคาเดมี่ครับนะครับ ครับตอนนี้น้องๆที่ฝีมือดีๆนะครับ ก็มีสังกัดมีสโมสรนะครับ มาให้การสนับสนุนหลายท่านครับน้องโอมอย่างนี้ครับน้องโอมเนี่ยก็จะมีการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับ ครับน้องสแน็คนี่ก็เป็นสีแดงครับน้อง ครับอีกหลายท่านครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับจะเป็นนะครับดารานะครับช่องเพจเปตองชาติไทยด้วยครับ นะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีครับให้การสนับสนุนนะครับ ครับเล่นเปตองเก่งได้สิทธิประโยชน์มากมายนะครับทั้งด้านการเรียนนะครับการงานนะครับ ก็ยังไงให้น้องๆช่วยกัน ฝึกซ้อมครับนะครับบอกได้เลยว่า ชีวิตนี้ครับจะมีอะไรดีขึ้นมาเยอะครับนะครับถ้าเล่นเปตองครับเรียนฟรีทำงาน เข้างานได้ด้วยนะครับไม่มีตกงานแน่นอนครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ น้องเติ้ลครับจากโรงเรียนบางบานครับ นี่ครับลูกหลานหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบบางบานนี่ครับ ครับเกจิอาจารย์ที่เลื่องชื่อครับ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอยู่อำเภอบางบานครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตกน้ำมาอีกครับ น้องปันยังไม่เปลี่ยนครับ นะความมันนะครับความมันจะบังเกิดนะครับรอบลึกๆนะครับทุกคนรอบนี้รอบแรกครับ นะครับก็ยัง มีนะครับ เก่งบ้างไม่เก่งบ้างปะปนกันไปนะครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับแต่บังหน้าดีครับ นี่ครับมาดูคลิปนี้ครับและอีกปีหน้าครับเดี๋ยวมาดูครับ โรงเรียนบางบานนี่ นะครับ น่าจะเป็นปีแรกครับที่ส่งเข้ามาทำการแข่งขันครับนะครับ เดี๋ยวมาดูพัฒนาการน้องๆนะครับ ครับช่างนิรันดร์ได้อยู่1ครับยกขึ้นมา2คะแนนครับออโต้ครับลูกนี้ครับ ครับสวัสดีครับพี่วิชิตสิงห์พรสครับนะครับประธานวิชิต โอ้โหปั่นซ้ายครับลูกนี้โชว์เหนือเลยออโต้ครับเก็บแต้มที่3ไปได้ครับ น้องก้าวครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ไม่ถึงครับ ออโต้บอกใช้หัวหน่อยใช้หัวหน่อยครับนี่ <laughs> ก้าวขำเลยฮะ ยกขึ้นมาลูกนี้ได้ครับแต้มที่4ครับ นี่ออโต้นี่รุ่นพี่น้องก้าวนะครับน่าจะเป็นรุ่นพี่ครับ เดี๋ยวดูตัวครับแตกต่างกันเลยฮะ ยกขึ้น มาลูกนี้ครับเก็บแต้มที่5ไปได้ครับสกอร์เล่นเป็น9-1ครับทุกคน ครับใครที่เชียร์มวยรองครับส่งหัวใจมาให้หน่อยครับโรงเรียนบางบานครับ ให้น้องเติ้ลกับน้องปันนะครับ รายการนี้ก็เป็นรายการบุญนะครับงานบุญเลยครับของพระเดชพระคุณท่านนะครับพุทธวจนาภรณ์นะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดธาตุทองนะครับท่าน นะครับ มอบหมายให้พี่การจัดงานครั้งที่แล้วนะครับ แล้วมอบรายได้ทั้งหมดให้เพจเปตองชาติไทยครับ ติดมือครับออโต้ลูกนี้ครับ แล้วก็รายได้ทั้งหมดครับน้องโจ้นะครับเปตองชาติไทยนะครับก็ นะครับไม่เก็บไว้นะครับนำมาจัดนะครับ เป็นครั้งที่2ให้พระเดชพระคุณท่านนะครับ เอาครับบางบานเปิดลูกนี้มาได้สวยครับน้องเติ้ลครับ โอโตจะขึ้นไปคุมโซนอีกหนึ่งใบครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนเลยครับโอ้โห ครับบางบานครับส่งน้องปันมาตีครับลูกนี้ครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ยังไม่โดนครับดูครับ ยกขึ้น มาลูกนี้โอ้โห ที่เดิมครับน้องปันครับ ไปอีกครับไม่สนใจครับแชมป์ลงแชมป์โลกเดี๋ยวก่อนฮะโดนแน่ลูกนี้ ยกขึ้น มาครับ ออกลายซ้ายไปหมดเลยครับทุกคน ถ้าตรงนี่ติดเลยฮะ โอ้โหนี่ครับขึ้นคุมโซนได้ดีเลยครับน้องเติ้ลครับคุมอยู่2ใบลูกสีดำๆครับแต่ยังไม่เปลี่ยนครับ ยกขึ้นมาลูกนี้นี่ครับ จะทำยังไงครับช่างนิรันดร์ครับ ออโต้บอกต้องระเบิดครับน้องก้าวครับ โอ้โหดูครับลมแรงฮะ ดูครับน้องก้าวครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เป้าออกเกมเลยครับโอ้โห โหด โหดจริงๆครับเป้าออกครับช่างนิรันดร์เป็นฝ่ายชนะไปครับด้วยสกอร์ 11-1 ครับ